สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายรีวิว gundam ตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่น อ่า RG เนาะเป็น Real Grade นะครับ นี่เบอร์ สิบเจ็ด นะครับ เป็น Wing Gundam อ่า Zero L S Wall นะครับ ก็ Colonized Liberation Organization Mobile Suit X X X G ศูนย์ ศูนย์ W W แล้วก็ศูนย์อีกทีนะครับ มันจะเป็น member ใน สาม ตัวของ Gundam Wing นะครับ Wing Series นะครับ นี้ให้ดูอะไรบ้างครับ เดี๋ยวให้ดูใบต่อก่อน ใบต่อก็จะมีแบบหน้าเยอะมากนะครับ ใบต่อมีหลายหน้ามากนะครับ ก็ ส่วนที่สำคัญนะครับ ตัวตัวนี้มันถูกดีไซน์มาใหม่นะครับ โดยคุณคาโตกิเนาะ ก็หรือว่าที่รู้จักกันในรุ่นในชื่อของคาครับ หรือเรียกกาคาก็ได้ครับ แล้วก็หน้าสำหรับการประกอบปีกจะมีแยกออกมาอีกหนึ่ง สอง สี่หน้านะครับ แล้วก็ท่า pose นะครับว่าปีกมันสามารถ pose ท่าได้อย่างนี้นะครับ แต่ว่าจะให้ดูของจริงนะครับ ของจริงคือว่ามันจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมรอมันหมุนมาก่อนอ่า ของจริงนะครับ ของจริงคือปีกเนี่ย จุดรับน้ำหนักมันอยู่ตรงนี้ อันนี้คือปีกหนึ่งปีกมันจะมีอยู่สี่เบอร์นะครับ มีหนึ่งสองแล้วก็ปีกหลังอีกสองตัวนะครับ เดี๋ยวให้ดูปีกหลังให้หมุนไปดูให้ปีกหลังนะครับ อ่าอันนี้ก็คือปีกปีกหน้าและปีกหลังนะครับ ปีกหน้า ปีกหน้านะครับ ปีกหน้าก็คือสามารถขยับได้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆขยับให้ดูนะครับ ก็ขยับได้แล้วก็ปลายปลายปีกตรงเนี้ย มันจะขยับได้หมดเลย เห็นไหมครับ เนี่ยที่นิ้วโป้งผมผมแตะแตะเนี่ย คือสามารถทำให้บานออกได้นะครับ มันก็ถ้าถ้าเกิดเราจัดเซตดีๆมันก็จะสวยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าไอ้ปลายพวกนี้เนี่ยมันมันถูกขนาบด้วยกรอบของปีกนะครับ ถ้าเกิดเราจับมันบานเกินไปนะครับ มันจะเท่ากับว่าเราไปงัดไปงัดตัวปลายออกออกจากกรอบนะครับ มันก็เลยอาจจะหักได้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังในการจัดท่านะครับ ส่วนถัดมานะครับ เป็นตรงนี้เป็นปีกที่สองปีกปีกที่สองนี่ก็สามารถขยับได้เหมือนกันนะครับ เวลาเราขยับนะครับ เราต้องจับที่ backpack แล้วขยับสามารถขยับขึ้นลงได้ ขยับมาข้างหน้าข้างหลังได้นะครับ แต่ก็ต้องคอยดูให้ดีนะครับ อย่างเงี้ยขึ้นลงนะครับ ส่วนปีกปีกเบอร์หนึ่งเนี่ย ก็สามารถขยับมาหน้าหลังได้เหมือนกัน แต่เราจับต้องจับที่ backpack เหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยก็จะบิดมาข้างหน้าได้จัดท่าได้นะครับ แต่ในกรณีที่เราจัดผิดมุมนะครับ ปีกมันจะปีกมันจะตกเว้ย เพราะว่าเอ่อหากหากเราตั้งท่าไปสักพักหนึ่งนะครับ จอยมันจะแบบเขาเรียกว่าไงมีความอ่อนล้าเนี่ย ปีกปีกที่สามฝั่งนั้นจะเริ่มล้าละนะครับ อ่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้อันนี้คือปีกนะครับ ทีนี้จุดที่ปีกมีปัญหา เดี๋ยวผมยังไม่จบง่ายๆเรื่องปีกเพราะแค่แค่ปีกก็มันละตัวนี้ครับอ่ะอันนี้อันนี้คือนี่คือปีกนะนี่จุดที่ปีกมีปัญหาอ้อโหตกใจ ครับ อ่าโอเคอย่าอย่าไปเล่นเยอะอย่าไปเล่นเยอะนะครับจุดที่ปีกมีปัญหาคือตรงนี้ปีกพวกปีกย่อยที่เป็นปลายปีกเนี่ยมันจะถูกหนีบด้วยด้วยปีกใหญ่สองอันมาประกบกันนะครับดังนั้นเวลาเราแบบจัดปลายปีกหรือถ้าทำหล่นนะครับ เน้นเลยถ้าถ้าทำหล่นนะครับปลายปีกกระแทกพื้นหักครับนะครับเพราะว่าจอยมันเล็กนิดเดียวจอยมันเล็กมากเนี่ย ไม่รู้ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวซูมให้ดู เนี่ยจอยมันแบบตรงนี้เองเนี่ยเนี่ยเล็กๆแบบจอยเล็กมากแบบเท่าปลายนิ้วก้อยนะครับ ก็เลยแบบว่าไม่ไม่เหมาะสมกับการแบบเออเอามามาเล่นจริงๆนะครับมันก็จะเหมาะกับการตั้งโชว์นะครับ นี้ถัดมานะครับ เอาหมุน นี้ถัดมาครับส่วนที่สองครับปืนนะครับ เดี๋ยวให้ให้ดูปืนไปเรื่อยเราจะเห็นว่าปืนมันแบบอันใหญ่เนาะก็คือปืนมีน้ำหนักเยอะนะครับ จอยที่แขนแม่งล้าบอกเลย ใครเอามาตั้งนานๆนะแบบตั้งแบบในห้องแบบร้อนๆเนี่ยจอยแม่งล้าละลาย แบบเราต้องขึ้นแท่นแล้วก็จัดท่าให้มันแบบอยู่หาอะไรที่แบบเป็นคานงัดคานดีหรือว่าเอาปลายปืนเนี่ยวางให้แตะพื้นไปเลยนะครับ ตัวมันเองนะครับถ้าซื้อมาใหม่ๆนะครับสามารถจับมาตั้งได้นะครับ ตอนประกอบเสร็จใหม่ๆตัวนี้เนี่ยมันจะยืนได้นะเพราะว่าเวลายืนจริงอ่ะเราจะใช้ปลายปีกที่สองอันนี้กับปลายปีกที่สี่ ตัวนี้ก็คือปีกปีกสองตัวเดี๋ยวเราหมุนมาก่อน อ่าเราใช้ปลายปลายปลายปีกอันนี้อันนี้กับอันนี้เป็นตัวค้ำนะครับเวลายืนนะครับส่วนปลายปีกนี้เราก็ปล่อยให้ลอยไปนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัว ตัวปลายปีกที่เราบอกว่าเออมีปัญหานะตรงจอยนะครับ อ่ามันก็จะบางๆหน่อยตัวนี้ค่อนค่อนข้างแบบในความรู้สึกผมนะ เป็นเป็น RG ที่แบบว่าแบบค่อนข้างบอบบางนิดหน่อยเวลาเราจะเล่นอะไรอาจจะต้องแบบมีความทะนุถนอมหน่อยนะครับแต่ความสวยให้ให้เต็มนะครับทีนี้เรามาดูข้างหลัง มาแผกข้างหลังทำให้เราเห็นอะไรบ้าง โอ้ยแสงเข้าตา อ้าวไม่มีแสงก็ไม่ได้ backpack หลังมันจะมีแกนออกมาสี่ข้างเพื่อรับกับปีกสี่อันนะครับก็แค่นี้เองนะครับ แต่ว่าเวลามันยืนจริงนะครับก็คือเหมือนที่แจ้งตอนแรกก็ต้องใช้ปลายปีกค้ำไม่งั้นตัว ตัวน้ำหนักมันจะเทมาข้างหลังแล้วเดี๋ยวมันมันจะล้มนะครับ อันนี้ผมก็เลยเอามายืนบนเบสซะเลยง่ายสุดนะครับ ส่วนอื่นนะครับตรงเกาะหัวไหล่นะครับไม่มีอะไรมากมันก็จะเหมือนกับตัววิงก่อนหน้านี้ของซีรีส์มันนะครับ ก็ไม่ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษแล้วก็ไม่สามารถขยับขยับได้คือขยับขึ้นลงได้เล็กน้อยนะครับหัวหัวหมุนรอบไม่ได้นะครับ กระโปรงหน้าก็พับอิสระต่อกันนะครับขาทำมาดีมากนะครับแยก detail ละเอียดมากงอเข่าได้เวลางอเข่ามันจะเป็นการเลื่อนเกาะหัวเข่าขึ้นนะครับปลายตัวเท้านะครับ ตัวเท้าสีแดงเนี่ยตรงนี้ที่ สว่างไอ้ที่ไขควงชี้เนี่ยแยกออกจากกันได้นะครับ สามารถทำให้จัดท่ายืนได้เยอะนะครับ เกาะสองชิ้นเกาะสี่ชิ้นของขาแยกกันนะครับ สีขาวของตัวนี้มีสองเฉดคือเฉดขาวล้วนกับขาวอมเทานะครับ สีแดงมีเฉดเดียวนะครับ แล้วก็มันก็จะเป็นสีเหลืองสีน้ำเงินไป สีน้ำเงินรู้สึกจะมีเฉดหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็เหมาะสมสำหรับการตั้งโชว์เนาะนะครับ หากนำมาตัดเส้นนะครับ ติด decal ให้ให้ครบนะครับ จะสวยมาก แต่ตัวนี้ผมยังติด decal ไม่ครบนะครับ เพราะว่าประกอบเสร็จจัดท่าก็เหนื่อยละ ก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูเวอร์ชั่นที่ไม่ยืนบนฐานแล้วมันจะยืนยังไงนะครับ เอาลงก่อนนะครับ ไม่ยืนบนฐานแล้วเราจะยืนยังไง เราก็ยืนได้ครับ เดี๋ยวยืนให้ดู แต่ว่าการยืนมันจะเป็นต้องเราจะเป็นต้องจัดท่าดีๆนะครับ แล้วพื้นก็ ต้องเอาปีกค้ำ แปะ เอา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 แท่นนะแท่นไฟออกดีกว่ามันยืนยาก อ่าเนี่ยเนี่ยจะเป็นการยืนในลักษณะนี้เลย จะเราจะต้องเอาปีกตัวนี้ค้ำแล้วเราก็จะยืนได้ ก็อันนี้ก็แบกไป อย่างนี้ อันนี้เป็นการจัดจัดท่ายืนโดยใช้ปีก ปีกหลังค้ำสองอันนะครับ มันสามารถยืนได้ด้วยตัวมันเองนะครับ แต่ว่า มันก็จะเป็นการเอาปีกหลังค้ำเนาะซึ่งจริงๆมันมันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจอยที่ปีกมันจะล้านะครับ ผมก็เลยคิดว่าแบบยืนบนเบสดีกว่า อันนี้นะครับ ราคาไม่แพงเนี่ยยืนได้ยืนได้นะครับ ตัวมันเองยืนได้แล้วก็จัดท่าได้เยอะด้วย นะครับ แต่การจัดท่ามันต้องอาศัยปีกเป็นพิเศษนะครับ ตัวมันเองแบบมีราคาไม่แพง ก็ยังไงก็ลองจัดซื้อจัดหามาดูนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบซีรีส์วิงนะครับ แต่ว่ารายละเอียด detail เยอะในการประกอบต้องระมัดระวังนะครับผม ใบต่อก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ decal เยอะมากนะครับ ใครเห็นก็ลองติดดู